สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับวันนี้ เราจะมาให้ความรู้สำหรับมือใหม่นะครับที่คิดจะเลี้ยงวัวซื้อวัวยังไงไม่ให้ขาดทุนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ครับ รู้ก่อนตัดสินใจครับ ยกตัวอย่างก็คือว่า วัววัวตัวนี้ วัวตัวนี้แล้วก็ กับตัวนี้นะครับ ผมรับเข้ามา สี่หมื่นห้าพัน ตอนนี้เขามาขอซื้อผม ห้าหมื่นครับ นี่ก็ท้องสองเดือนแล้วนะครับ คือไม่มีขาดทุนครับตอนนี้กำไรอยู่ในมือผมประมาณห้าพันครับ หรืออาจจะห้าพันกว่าครับแล้วแต่ คนจะซื้อนะครับนี่ครับ คิดจะเลี้ยงนะครับผมจะแนะนำครับ ควรเลือกซื้อ วัวแม่ลูกนะครับเขาจะคืนทุนให้เรา เร็วครับ ไม่ต้อง เสียเวลาครับ คือเอาง่ายๆครับคือว่าถ้าเราเลี้ยงเลี้ยงไปเราไปไม่รอด หรือว่า ลำบากต่อการเลี้ยงเราก็ สามารถขายครับนี่ครับก็คือนี่ลูกของเขาเราก็สามารถขายลูกของเขาประมาณ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น เนี่ยครับ มันก็เหลืออีก หมื่นห้าพัน ถ้าเหลืออีก หมื่นห้าพัน ก็ อยู่ในท้องครับ มันอาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้ครับออกมาคลอดออกมาครับหนึ่งปีเราก็ได้ทุนคืนนะครับ ผมจะแนะนำเลยครับ ใครที่มีความคิดดีๆมีข้อมูลที่ดีก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าเลือกซื้อวัวแบบไหน ไม่ให้ขาดทุนครับได้ทุนคืนครับ อันนี้ก็คือโลกของเขาเนี่ย ก็ท้องกับ เจ้าหมูทองครับสองเดือนครับ สมมุติว่า ผมไปไม่รอด ผมก็ปล่อย อาจจะปล่อยแม่ตัวนี้ ท้องแล้วสองเดือนก็ประมาณราคาผมก็ ตั้งไว้ประมาณ สามหมื่นสอง อย่างเงี้ย คือ สามหมื่นสอง เรารับเข้ามา ไอ้ สี่หมื่นห้าใช่ไหม แล้วก็บวกลบกันเข้าไปครับ เราก็เก็บลูกไว้ก็ได้ครับ เราก็ได้ทุนมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ เป็นข้อคิดดีๆครับ สำหรับ มือใหม่ครับ สำหรับมือใหม่แล้วก็ทุนน้อยครับ ยังไม่มีประสบการณ์ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ จากคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ